ครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อม อ่าสิลั่น ผลงานการแสดง ลั่นการโชว์ด้านหน้าเวที ลั่นหมอลำนะครับสอดแจ้งพอดีสำหรับค่ำคืนนี้นะครับมื้ออื่นสิพ้อกันอยู่เวทีใหญ่ อยู่สนามกีฬากลางบ้านแพงเฮาเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับซื้อบัตรเข้ามา มาม่วนมาสนุกสนานนำกันนะครับ ช่วงนี้รอความพร้อมแป๊บหนึ่งนะครับเสียงบ่ทันได้ดังเสียงเขาบ่ทันดังครับ กำลังต่อสายฟืนสายไฟต่อ แจ็คต่อ ปลั๊กอยู่ เดี๋ยวอีกจักหน่อยหนึ่งนะครับอีกจักหน่อยหนึ่งความพร้อมสิกระเฮิมขึ้นอยู่หม้องนี้นะครับอยู่โดม อาณาจักรของสาวน้อยเพชรบ้านแพง กำลังเคลื่อนย้ายเมฆมา โอ้ลากไปไกลใช่ <laughs>
เอาไปเบิ่งลูกน้องตั้งของอยู่ เอาไปเบิ่งเขาตามผมกระโดนตั้งของอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝาก พี่น้องพันกว่าคน
พันกว่าคน
นี่เอาฝากก่อนเรา
<laughs> พี่น้องนะครับ ฝากนะเด้อพี่น้องเอฟ
ฝากอีกนะ ไปอีกนะ
ซี แฟนคลับเฮานะครับกดติดตาม
ฝากไปนิดไปขึ้น เออนั่นแหละพระ
กดติดตามให้ช่องอาจารย์สุขุมลำเพลิน Official ในเด้อ ช่องอาจารย์สุขุมลำเพลิน Official ช่องผู้เฒ่าพี่น้องกดติดตามให้แน่คอนเทนต์อาจสิแตกต่างกับน้องๆนุ่งๆลูกๆหลานๆเพิ่นอยู่ดอกนะครับบ่ทันถึงหมื่นอยู่พี่น้อง แฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับเฮานะครับบ่ทันได้ติดตามช่องอสุขุมลำเพลิน Official พอหมื่นอยู่ ติดตนเนี่ยพี่น้องกดให้ผู้เฒ่าเนี่ย
เอฟซีบ้านฮักหมีหมีหาหมีหมีหันดิ
มีหาร
เออ เอฟ ซีบ้านฮักหมีหัน
เอฟซีบรรณามีหารครับ ไอ้ยายเบอร์เพิ่นตั้งให้ตัวสุขุมมีหารพะนะ
อืมโอ้หมีหัน
พะนะเออเป็นตะลิตนศาสตร์เจ้าของอันหมานแต่แนวเพิ่งสั่นล่ะ
เข้าใจแล้ว อืม
<laughs> อาจจะได้กับฝากในเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับฝากแน่
ฝากพี่น้องฝาก
ตัวนี้ก็เป็นแง่ตัวนี้เป็นแง่มานี่รับกันสิ
ฝากอาจารย์แล้วเราปรึกษากันครับพี่น้อง
พอดีมีโครงการ มอบว่าสิตั้งวงแข่งสาวน้อยเป็นแข่ง
<laughs> มาจังไดก็
คุยกันเรื่องหาที่อาบน้ำ
มันติดตั้งวงครับ
โอ้ว่าสิตั้งวง
ลงคุยกันไปติดตั้งวง
โอ้สิตั้ง
แข่งแข่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเสียวงใหญ่ประมาณใด
แม่นครับ ฮะ
วงใหญ่ประมาณใด
อุ้ยถ้าเฮ็ดไงมันสู่เขาบ่ได้เขาต้องเฮ็ดน้อยๆ
โอ้ติ เห็นน้อยๆ
แม่น
<laughs> เอาน้อยคือสิสู้ปานใด
เอาก็น้อยแล้วสู่แบบน้อยๆแบบเนาะ
โอ้สู้แบบน้อยๆว่าติ
แม่นไปไงมาไงครับ
โอ
หน่อยได้มีคุณภาพ
้
เบิดวงมีสองคนครับ
โอ้เจ้าซ้ำๆเนี่ย
ครับ
แม่นครับผู้จัดการก็อยู่นี่หัวหน้าวงก็อยู่นี่พระเอกก็อยู่นี่ตัวตลกก็อยู่นี่ครับ
เออ พระเอกก็อยู่นี่ อยู่นำกันนี่เบิดโอ้ประหยัดรายเออนี่ล่ะบอกมันสิดัง
แม่นครับแดนเซอร์ก็อยู่นี่ครับ รับสามแสนมันไปใส่พี่ตะรวยกันรวยตัว
มันสิไป
หารสองดิ
หารสองเนาะถึงคนละแสนห้าโอ้
<laughs> สอง เออเป็นเป็นความคิดที่ดีมากอ๋อ
ยคิดสิคิดสิคิดสิ แม่นมันก็ต้องตั้งวงตั้งวงให้มันใหญ่กว่าสาวหน่อยแล้วก็รับงานสองคน
อืม
มันก็สิได้เงินหลายๆ
อืม
อ่า
บ่หน่อยเด้บ่ดีเด้
ทีนี้คนถามมาผมมากินยาหรอไปอาจารย์แต่ว่า
ว่ารถทั่วร์ลงผมอยู่
เออโอ้
นั่งรับอ่ะ
บ่มันสิลงมาฮอดสนามบินพุ่นบ่ลงฮอดสนาม
หรืออันไหน
เอออะไรโอ้ยโพดหยังก็บ่ได้เนาะโพดรถทัวร์ลงเบิดเนาะ
บินปัจจุบันนี่ เออ ติ
อย่าไปโพสครับอย่าไปโพสเฟซบุ๊กมันเป็นของเฮาครับ
บ่แม่นของเรา
เป็นของไอ้มาก
<laughs> ไอ้มาก
มันเป็นเฟซบุ๊กของเฮาเด้
โพดหยังก็บ่ได้เนาะ
มันสิบอกเขาไปสมัครนั่นสมัครนี่ยอมรับอันนั้นยอมรับอันนี้ครับจะไปจะไป
เพราะฉะนั้นถ้าโพดบ่ได้เขาต้อง
แม่นจะไปโพสมันเป็นเฟซบุ๊กเฮา
โพดโพ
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 มันเป็นแอปที่ล่อล่อให้เขาบอกความจริง
อันจังเลี้ยวเลี้ยวนี่เพิ่นว่ามันเล่นแล้วมันสิมีรายได้มันแม่นอยู่ทางคนคือว่าเพิ่นตัว
อ๋ออันนั้นต้องถามมันอันต้องถามพ่อการใช้นะครับ
แล้วแล้วไอ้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 กรณีที่ว่าเมียป๋าหรือป๋าเมียอันนี้มันเป็นจังได๋ครับชี้แจงกันหน่อยเอาอย่างนี้ไปแล้วพี่น้อง
เอาชี้แจง เอา คือบ่ชี้แจง
เกากัน
บ่ยอมชี้แจงเลยว่ะ
เกาไป
มันเป็นเรื่องส่วนตัวครับบอกอะไรครับอันนี้ตอน้นี้เขากำลังสิ
โอ
บ่เพลงแหมป๋าเมียมาเลยกับเมียผัวป๋ากะงามโลดใช่ไหม
เบาเลี้ยง เบาเลี้ยงสั่งวงนะครับ ตอนนี้กำลังเบาเลี้ยงสั่งวง
โอ้สาวเอาโอเค
ตอนนี้ปีหน้าผมจะซื้อไฟ แอล อี ดี
เออสิซื้อจักหลอดล่ะ
เอ่อ สปอตไลท์ฮะ
เอาคัดเอาหันคัดได้ไปน้องคัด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 
เอาซื้อเอาติดหัวนี่เอาซ้ำติด
ก่อนสิซื้อหา
คัดคัด
หัวจักหลอด
คนเฮ็ดซอยผมมันครับ
ไม่สองสี่ห้าหลอดนึงเฮ็ดไฟนั่น
เออ
ไฟภาษาสี่ห้าหลอดนึง
พระเอกก็อยู่นี่แม่นเนาะตลกก็อยู่นี่มันติดจังหลายเถอะ
จันยะ คนเดียวปราบพวกป่วนในช่องบ่สนโลก
แม่น เห็นปะ
อิหยังเกาะ
ปราบพวกป่วนในช่องบ่สนโลกเองนี่แหละ
อาจารย์ยะเล็กน้ำใสใหญ่น้ำใสครับฉายานะครับ
อืมเออเล็กก็น้ำใสใหญ่ก็น้ำใส
อาจารย์อาจารย์ชาติกินเด็ก เอา
<laughs>
เบ้าดี
มาอ่านมึง มาอ่านมึงกันมาเถอะ
จะมาเบ้าดีปะนั่น
เอามาอ่านมึงกันว่าผมตัวเนี่ย
โอ้
แม่นอีหลีมาเบิ่ง
ย
เนี่ยอาจารย์ชาติกินเด็ก
นี่
บ่แม่นเน้นแอร์ด้วยนี่อ่าตอนนี้กำลังอ่าจะไล่อะไรเมนเครื่องเสียงนะครับ
เนี่ย ตั้งซ้อม ไลฟ์สดให้เบิ่งบ่อาจารย์โอ
ครับ
หลายคนก็สิสงสัยว่าเป็นอย่างที่เห็นสองกว้างนะครับ
โอ้ตอนซ้อมตอนซ้อมบ่ครับ
มันจะมาเฟตี้นู่นนี่นั่นนะครับ
ตอนซ้อมบอส
ก็
บอสเราบ่ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็สิหันกล้องแวบแวบ
อ่าอ่า
แวบไปแวบมาเพราะว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายโชว์ไหม
เอาไปต้องใช้ดอกไปต้องไทย
บ่ให้ถ่ายโชว์
บ่ให้ได้ยินเสียงพร้อม
นี่ละไทยหัวหน้าคณะนี่ละ
บ่ให้ได้ยินเสียงพร้อมเด้อ
ถ่ายหัวหน้าคณะใหม่เนี่ย
อีหลีเพิ่นบ่ได้
เขาบ่ให้
เพิ่น
นี่
เขา
สิตั้ง
หำใหญ่
บ่ให้เห็น
วงอยู่นี่
บันเทิงศิลป์เนี่
โซ่ไหม
เออ
ย
ฮะ
บ่ให้เห็นโชว์
คณะหยังเกาะ
บ่ได้ยินโซ่ไหม
หำใหญ่บันเทิงศิลป์ครับ
<laughs> เออเนาะชื่อก็ติดหูเลยว่ะ
อันใดถ่ายได้ก็สิถ่ายเบิ่ง
โอ้ยบังจะซื้อเบียง
เออติดหูเลยว่ะชื่อคณะเพิ่นแหม
ซื้อคณะหมอลำพูดตุกข่อยหำใหญ่บันเทิงศิลป์
ติด
มันสิติดเหลืองโอ้ยคัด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 
เอาหำไงหำมันหำมันเป็นหนาฮักเด้
เจ้าก็ได้
เออ
ยังไอ้หำเสียว
เออ
โอ้ยเจ้าก็ได้
คัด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 
<laughs> <laughs>
ทำใหญ่เป็นเรื่องศิลป์นะครับจะจะเริ่มก็ตั้งวง
เออที่เริ่มแล้วนะครับพระเอกก็อยู่นี่
กัน แมนเริ่มแล้วหานาทีที่แล้วนะครับเริ่มเริ่มเริ่มก็ตั้งแล้ว
ถ้ารับสามแสนมันจะไปใส่ผู้ละห้าแสนเออรับผู้ละ
แมนรับสามแสน
เข้าเบิ่งอันนั้นนี่ก็
สองหมื่นห้า
เบิ่งยังไงเนี่ย
นั่นข้างหลังนั่น
เขาบ่อยากเราเรียนวงผมครับเขายันไปแข่งวงเพิ่น
โอ้ย
นี่
ไอ้ตามมาแข่งวงผมนี่ผมก็มีวงคือกัน
จะมาเบาดีเนี่ยผม
วงกลุ่ม
บ่เปิดผมบ่ดังในคีย์บอร์ด
วงกลม
อ่าครับตอนนี้ มาเบิ่งนะครับ
เช็ค เช็คไล่กันแล้วครับ
ระบบเสียงครับใช้มิกของอะไรครับอาจารย์ชาติ
อันนี้ไม่เป็นแหล่ง แนวบ้านลูกกวาดครับอันนี้อันนี้คือลูกอมครับ
เอาลูกอม <laughs> โอ้ยเนาะ
ใช้มิกรุ่นอะไรครับของ
อันนี้ลูกอมครับมันจะมีสีมันจะมีรสสตรอเบอรี่รสอัน
เอาเอาวกวกกลับมาก่อนวกกลับมาก่อน
พูดกันว่ายัง
ใช้มิกของอะไรครับ
โอ้อันนี้ไม้ดัดครับไม้ดัดไม้ดัดโปร
ไมดัสโปท
ไม่ได้
ทู
ูครับผม
ครับไม้ดัดโปรทูนะครับ
รถบักตูมนี่วะ
อ่า อ่ามีครับ
นี่
ไม้ดัดโปรทูนะครับให้น้องมอสเป็นคนขับนะครับ
กว่าติดกันมาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่ก็ลูกอมอยู่ใส่ก็แถบลูกอม
นี่ครับลูกอมครับนี่ดิอันนี้สตรอเบอรี่เลยอันนี้รสสับปะรด
อ๋ออ๋อ โอ
นี่
ครับ
้
ของใหม่บ่
อันนี้รสบูมิน
ของใหม่ติ
อันตัวอันตัวตัวตัวแรกข่อยข่อยใส่ห้างไปแล้ว
ของเก่า อ๋อ
โอ้อันนี้ตัวไหม
อันนี้ตัว อันนี้ตัวใหม่ครับ
แต่ว่ารุ่นเก่าตัวไหม
ตัวใหม่
แต่ว่าตัวนั้นตัวนั้นไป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 อัพเพิ่มแบรเราไปสอบว่ามันเป็นอะไรของตัวนี้แล้วครับตอนนี้มีโปรทูซีอยู่สองตัวนะครับ
ตัวไหมแต่รุ่นเก่า
อันนี้โปรทูซีนะครับ
ชุดนี้ของเครื่องชุดนี้เห็นบ่
แมนครับแมนครับ
โอ้นี่บ่ได้
ไมดัสโปรทูซีมีสองตัวนะครับ
ดีแล้วดีแล้วบ่ได้ใส่พื้นที่กว้าง
ครับ ครับก็เป็นบิ๊กดิจิตอลอ่า
สบับกระเป๋า
ยี่สิบปีอ่าไม่กระเป๋านะครับใหญ่
นี่ใหญ่เห็นบ่
แมนกระเป๋าหลากได้หรอครับ
เอากระเป๋าบ่ล้มบ่
แม่นะครับ
แต่กับใครก็บอกพวกบอกแผงเงาไหม
ก็ ก็ก็ใช่ดีนะครับใช่ดีนะครับ นะครับ
แต่ก็ไซส์ดีนะครับไซส์ดีมาก
แต่เสียบางเดียวแบบมันคอน
ตรงไหน
ใช้ได้ไหม
คอนว่ายน้ำพออาบนะ
โอ้
อันใช่ใช่ใช่บุดีครับประเด็นครับอันตัวนี้เพราะว่ามันใช่พี่กาแฟบ่ได้ครับ
อัน
มือมีอยากแนะนำนะครับอยากแนะนำให้มือมีคนที่สองอาบน้ำแน่
ไอ้คำว่า คอนวอยน้ำบ่อาบ
ผมอาบซื้อมือครับ
เออ
ฟังฟังฟังคำว่าคอนวอยน้ำบ่อาบมีแต่จุด
นะแต่ว่าอันนี้มันบ่อาบอีหลีดิ
นี่ โอ้บอกกัน
ก็ถึงคุณเอง
เราก็ถือใจซื้อว่าอาบได้กับบ่ขาวไหม
แต่ว่ากับ
แม่นบ่เอาไปใส่ละ
ไล่สายไปอยู่ครับ
อาบได้กับบ่ขาวสิอาบไปยังมา
แมนครับ
เอาหัวบอลไปก่อน
เอานุ่มหอมบอลพี่น้องนะครับจะมาซาจะมาถือเด้อพี่น้อง
ครับจะมาสร้างมาผมเด้อพี่น้อง
อย่าถือคนบ้าอย่าซาคนเมานะครับ
เขาว่า
ครับ
อาจารย์ชาติพิบาลพี่น้อง
ผมบ้าผมบ้าบ้าผมเมานะครับ
คอมเมนต์มาและติ
อาจารย์ชาติมีอะไรมาแล้วเพิ่นว่า
โอ้ยบอกเจ้าคอมเมนต์มานี่เนาะ โอ้ยเนาะ
ปานเห็น
มันมาเมนจะค่อย
อาจารย์มอดไปใช้ครับดีๆเราก็อยู่ดีๆพี่น้องดีๆเราไล่สายอยู่ดี
เสียหายอยู่นี่แหละครับอยู่นี่แหละครับ
กำลังไล่สายเยอะเกินเนาะ
ๆตามหา
พี่น้อง
บดียังกสิจะบอกลูกบอกหลานนี่แหละครับ
อืม
เดี๋ยวบดีบอกว่าจะ อย่าอย่าไป นอกลู่นอกทางเวลามางาน
อืม
<laughs> มา
อันพ่อแว่จังแว่มันบ่
ทำได้แต่เฮียอย่าให้แต่อย่าให้บ้านรู้
บ่ได้ฝนสิตกบ่บ่
บ่ตกครับผมฟังจากใครไว้แล้วครับ
เห็นบ่
แมน
โอ้
อย่าปากแม่นก โอ้ยแม่นกหน่อยให้เกียรติมา แม่นกหน่อยให้เกียรติมาเบิ่ง
ขึ้นขึ้นนี่นอนนี่เลยสิทุกอย่าง สอดแจ้งอยู่นี่เลยสิ มื้อนี้สิแจ้งสิแม่
เดี๋ยวนี้มาเตี้ย
กลางหมองนอนแล้วพี่น้อง
แม่งคือจังกลางหมองนอนแล้วบัดนี้
มาเกี่ยง เวลาสองขวดก็สิอยู่ได้เป็นการเปิดวงของปีไก่
สอบสอดแจ้ง
เออ
เคสให้อ้ายติด อ้ายกินมือละสี่ขวดตอนไปนั่นหมอลำ
เออ
พอไปอยู่บ้านบ่ไปได้งานอยู่ซื่อๆก็กินมือละสองขวด
เออ
แล้วเขาเสียเอฟเฟกต์เนี่ย
ใต้ใต้ใต้
เป็นเป็นเบาหวาน
ใต้แท้ๆฮะ
โอ้ ที่นอน วี ไอ พี พี่น้องพูดอ่ะ
กินสมบัติมือละสองขวด
โอ๊ยมันสิหนีบดังหนู
ตกลงสินอนหรือสิซ้อมลำ
สิโอสิซ่อม
ขอเพลงอันอันนั้นเนี่ยถ้าถ่าย
โอ้ติ
ซ้อมแล้วก็ลงมานอนแหละ
วิญญาณรักหน่อย
สองมือกราบกรานขอ
น่าเห็นไหม มาฟังเสียงสดๆจากแม่นกน้อยอุไรพร
ขอวิญญาณของผู้ใดของไอ้
โอ้ยขอเป็นญาติไอ้ดิแหม่
เดี๋ยว
เออ
มาท่านตาย
มาแล้วตัว
มาท่านตาย
เอา
มาแล้ว
จ้า
จะเป็นผู้ขอเนาะ
ตัว
มันสิออกจะมาขอ
ขอวิญญาณไอชาติปัจจุบัน
มันสิเลียนออกนี่เด้
จะออกแสงเลยดิ
แม่นครับ อันนี้หยอกหยอกกันนะครับน้องนุ่งนะครับน้องนุ่งหยอกกัน
ครับ
มันนั่งได้หลายคนอยู่เลย
ขาน้องบ่นุ่งนี่
น้องบ่นุ่งกันแล้วแล้วแต่สิแล้วแต่อาจารย์ละเว้ย
<laughs>
อุ้ยป้าด
อ๋อโน่หัวมวนนะครับ
ปรากฏเลยแหม
เรียกอะ
ปรากฏ
แมน
โอ
ปรากฏเลยปรากฏเลยนะครับ
ตั้งรัก้เด้
เพราะว่า
เอาพ้น ได้ยินในชาติว่าเมนกมาเมนกมาว่าสั่นก็เลย
เมียนเพิ่นเป็นตัวท็อปเด้
อืม
ตกมาปีนี้เพิ่นเป็นตัวท็อปนะครับ
เออ
ท็อปยังท็อปวัน
ถ้าถ้าเบิ้งมือเปิดวง
เออ
เสื้อไผ่นะครับ
นี่
เออ
คนนี้นะครับเสื้อไผ่ทุกคนจับตาดูคนนี้ให้ดีนะครับ
นี่
ครับ
กล้องของกล้องแพนไปตรงนี้ครับ
อะไร
แพนมาตรงนี้เลย
จังสิเด้
อ่า
เออ
จังสิบ่เนี่ย
ถูกกล้องดู
แล้วสิแกงหนู
อ่านะครับ มือเปิดวงนะครับ
เออ
พี่น้อง พวกเจ้าต้อง จับจ้องคนผู้นี้นะครับว่าสิเกิดอีหยังขึ้นนะครับ
กล้องกล้อง
เพราะว่า
อ๋อ
ฮะ
เพราะว่า
บ่รู้ว่าสิ ตกปองเวทีหรือว่าสิสิสิดวนลงหัน
จัก
เสียงเอฟเฟกต์มาแล้วพี่น้องเสียงเอฟเฟกต์มาแล้ว
นะครับ อ่ะ
เดี๋ยว
อ่านะครับ
จักสิตกฟองหรือจักสิตกเรียบเงียบ
โอ้พี่น้องเริ่มค่ำแล้วเริ่มค่ำแล้ว
พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
ไอ้สัตว์แมว
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง
พยายาม
ความงาม
เอาเงินเศษใบลอยสองร้อยไปหาร้อยเย็บเป็นพวงมาลัยมาคล้องคอให้ตกหันไปเลยครับ
อืม
ครับครับ
น้องผู้นี้นะครับ
ครับ
เอ
แมน
โอ
ถ้ามีพ้วกมาไล่ตรงห่างกับย่อม
อ่าไหนมา
โอ
เนี่ย
จำไว้นะครับ พี่น้อง
เอ
้
ถ้ามีมาลัยเขาจะตกหันให้ดูนะครับ
อ เออ
โอ้เอาไปนี่
เบิ้งนะครับพี่น้องนะครับ
เว้าแล้วเด้อ
ว่าแต่ เย่าทางหัวลงเด้อเลย
บอกแล้วนะบอกแล้วนะ
เว้าแล้วเว้าแล้ว
ว่าแต่
บอกแล้วบอกแล้วนะ
เย่าทางหัวลงเด้อ
ถ้ามีพวงมาลัยจะตกหันให้ดู
เออโอเคเอาเว้าไปแล้วอยู่ใน
เอาสัญญากับพี่น้องดู
ฮะ
กล่องเรียบร้อยแล้ว
ถ้าได้พวงมาลัยหลายๆ
มาไล่แสนนะเอาสัญญาสัญญายังสัญญา
โอ้จะหอด จะหอดแสนถอ ปั่นผู้อื่นทำเนี่ย
เอาไอ้เจ้าก็มาสนับสนุนหนูนะ
เอากับปั่นมาอายจากหน่อยเนี่ย
เพราะกันนั่นละกันได้ฮอดปานนั้นเจ้าก็สิได้หลายตัว
เอาล่ะพี่น้องนะครับผู้ประกาศสัญญากับประกาศสัญญาแล้วคลิปหน้าติดตามไปครับ
โอเคครับ